สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน และลูกๆหลานๆทุกคน วันนี้ป้าสุจะเอาบอนมานำเสนอสองตัว ซึ่งมีความใกล้เคียงกันเนาะ ชื่อก็ใกล้เคียงกัน ต้นแรกคือมิ่งมหามงคล เป็นบอนไทยแท้โบราณ มานานแล้วกับบอนสีมิ่งมงคล บอนจีนนำเข้าใหม่ ที่ผลิตมาใหม่เลียนแบบบอนมิ่งมงคลไทยนะคะ ความสวยเขาก็สูสีกัน เปรียบเทียบกันได้นะคะ วันนี้ดูข้อแตกต่างของเขานะคะ ว่าสองตัวนี้เขาแตกต่างกันอย่างไรบ้าง จะได้แยกแยะถูก เอ่อบอนสีมิ่งมงคลคงงอนป้าสุแล้วล่ะค่ะว่าจะอะไรกันกับฉันนักหนาเนี่ย เอาฉันมาเปรียบเทียบสองวันแล้วนะ <laughs> นะคะ ลองดูบอนสีมิ่งมงคลมิ่งมหามงคลค่ะ ตัวนี้เป็นบอนที่อยู่กับไทยเรามานานแล้วแต่สมัยไหนก็ไม่ทราบได้นะคะ ชื่อก็ไพเราะมากมิ่งมหามงคล เป็นบอนเอ่อ กระดูกสีเขียว ก้านเขาเรียกอะไรเส้นใบ เส้นสีเขียว ร่างแหสีเขียวนะคะ ใบเหมือนใบโพรูปใบโพใบกลมๆอ้วนๆกลมๆสะโพกกว้างนะคะ หูไม่ได้ชิดกันมากนะคะ ดูข้างหลังก็ดูก้านใบกระดูกก็สีเขียว ก้านใบสีดำนะคะ ก้านของเขาเลยนะคะ สีดำ กระดูกใบกับเส้นใบสีเขียวนะคะ ขอบใบก็ไม่ได้มีความหยักแต่มีคัตเวิร์กรอบๆขอบสวยงาม เป็นบอนใบทรงกลม มีพื้นใบที่หนานะคะ เวลาจับเนี่ยจะรู้สึกถึงความมีความหนาของใบ ไม่ได้บางๆมากอย่างเงี้ยค่ะ มีมิติอยู่เหมือนกัน เป็นบอนสีออกกัดสีแล้วจะออกสีแดง สวยสดค่ะ สดใสมาก สะดือมีแดงนิดหน่อย หูใบไม่ได้ชิดกันมากนะคะ จะห่างกันนิดนึง เป็นชื่อที่มงคลมากเนาะ มิ่งมหามงคล แต่ทีเนี้ยบางท่านก็จะสับสนเนาะ ระหว่างมิ่งมหามงคลกับมิ่งมงคลมันต่างกันยังไง เคยมีคนถามป้าสุในคำถามนะคะ วันนี้ป้าสุจะมาให้ดู มิ่งมหามงคลนี่อยู่กับไทยเรามานานมากแล้วค่ะ อยู่คู่กับบอนไทยเรามานาน ซึ่งไม่รู้ว่าผลิตจากประเทศอะไรก็ไม่ทราบ แต่เขาก็จะสวยแบบของเขาเนี่ยค่ะ ใบอ้วนๆกลมๆ แข็งๆ หนาๆหน่อยนึงนะคะ ดูด้านหลังของเขานะคะ กัดสีแล้วเป็นแบบนี้ เขามีความเปลี่ยนแปลงอยู่ค่ะ กัดสีได้ ไม่ได้เป็นบอนจีนที่ เอ่อ เพิ่งเอาไปเลียนแบบนะคะ เขาก็จะเอามิ่งมงคล มิ่งมหามงคลเราไปเลียนแบบมาเนาะ จะใกล้เคียงกันเลย การจะซื้อจะหาเนี่ย อยู่ที่ใจเราเนาะ ถ้าเราอยากจะได้อะไรเราก็ซื้อ ถึงจะเป็นจีน ถ้าสวยเราก็เอาใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเป็นบอนไทยหรืออะไร แต่ว่าสวยก็เอา แต่เราควรจะรู้ว่าเขาคืออะไรแน่ๆ ไม่ใช่ เอ่อ เขา เป็นป้าสุแต่ไปแอบอ้างว่าเป็นณเดชน์เป็นยาย่าอะไรอย่างนี้นะคะ ใช่ไหมคะ เป็นป้าสุก็ต้องเป็นป้าสุไม่สวยแบบป้าสุนี่แหละค่ะ ถ้าไปแอบอ้างว่าฉันเนี่ยยาย่าค่ะ อย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช่ไหมคะ อืม เป็นใครก็ต้องเป็นคนนั้นค่ะ นี่มิ่งมหามงคลตอนที่เขายังไม่กัดสี เขา เอ่อ มัน อันนี้หัวฟุบไปแล้วนะคะ แล้วเกิดใหม่เนี่ยเขาก็จะไม่กัดสีทันทีทันใด นี่ค่ะ ใบแข็งแข็ง ใบทรงป้อมๆกลมๆ เอ่อ เหมือนใบโพนะคะ เหมือนอย่างนั้นนะ แต่ใบใหญ่นะคะ จะเป็นบอนที่ใบออกใหญ่กว้างใหญ่อยู่เหมือนกัน นี่ค่ะ นี่เขาเอาหัวฟุบไปแล้ว แล้วขึ้นมาใหม่ สีดำ เอ้ย กระดูกสีดำ ร่างแห เอ้ย ป้าสุพูดผิด เอ่อ กระดูกสีเขียว ร่างแหสีเขียว นี่ค่ะ เขาก้านใบเขาก็ยังสีดำเหมือนมิ่งมง มิ่งมหามงคลนะคะ แต่หูเขาจะชิดกว่าค่ะ ลองสังเกตดูแล้วใบจะยาวกว่า เราสังเกตดูว่ามันจะต่างกันไง ต่างกันที่หูใบเขาจะชิดกันเลย เห็นไหมคะ เบียดชิดเลย กับพวงใบยาวไม่ได้อ้วนเหมือนมิ่งมหามงคลนะคะ มิ่งมงคลจะใบยาวๆกว่า ลองเปรียบเทียบกันเลยนะคะ ตัวต่อตัวหมัดต่อหมัดเลยจ้า นี่เลยค่ะ ลองวางกันแล้ว เห็นไหมคะ เขาก็สวยตามแบบฉบับของเขานะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สวยนะคะ เขาไปถูกเลียนแบบมาเอา จีนก็เอามิ่งมหามงคลเราไปเพาะไปเลียนแบบมา แล้วเพิ่งมาส่งขายให้เราเนี่ยค่ะ เราก็แปลกใจหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะหูชิดกว่าเห็นไหมคะ หูเบียดชิดเลย ก้านใบหรืออะไรก็เท่ากัน แต่ว่าการกัดสีจะต่างกันเห็นไหมคะ มิ่งมหามงคลกัดทั้งใบเลย กัดสีเป็นสีแดงทั้งใบนะคะ แต่มิ่งมงคลกัดสีไม่ได้ทั้งใบเห็นไหมคะ มีแซมสีขาวแล้วก็กัดเป็นสีออกชมพู นะคะ มีมันจะมีเหลือเขียวติดเยอะมากกว่า มิ่งมหามงคลอ่ะป้าสุต้องเน้นเลยค่ะ เพราะว่า ป้าสุเนี่ยพูดแล้วจะสลับ ไปเดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจผิด มีความเขียวมากกว่าเห็นไหมคะ ตรงกระดูก ใบ เอ่อสิ่งที่กัดเหลือจะมีความขาวมากกว่าด้วยเขียวมากกว่า แต่มิ่งมหามงคลกัดแล้วจะแดงทั้งใบนะคะ จะสวยสะพรั่งใบใหญ่ใหญ่กว่าอ้วนกว่า มิ่งมงคลจะใบยาวๆหูชิดๆนะคะจำไว้ เอาไปเปรียบเทียบกัน พื้นใบก็จะบางกว่า มิ่งมงคลเนี่ยค่ะใบพื้นใบจะบางกว่า เวลาหยิบจะรู้สึกเลยว่าเขาบางกว่า เนื้อของใบนะคะ บางกว่า มิ่งมหามงคลนี่เนื้อใบจะ เอ่อ หนากว่าหนักกว่า ยิ่งใบ ใบที่ยังไม่กัดสีนะคะ โอ้โห แบบสีเขียวเข้มๆนะคะ จะหยิบเราจะเห็นความหนาของใบเลยล่ะค่ะ ใบมากกว่านะนี่ให้ความรู้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ป้าสุด้วยนะคะ สวัสดีจ้า